สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง Lovely โอลีฟ เย่เย่วันนี้เราก็จะมาทำละครสั้น FC เรื่อง เมื่อแม่ฉันไม่ชอบราเมง แล้วแม่ฉันไปกินราเมง ไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง ไปกันเลยค่ะ ในวันนี้ฉันว่าจะไปกินราเมง ไปชวนปานาไปก่อนดีกว่า ปานาลูกอะไรเหรอคะแม่ ปานาต้องไปกินราเมงนะลูก ไหนแม่บอกว่าแม่ไม่ชอบราเมงไงค่ะ แม่ชอบจ้า แม่บอกตอนไหน เดี๋ยวนี้แม่ชอบแล้วไง แม่ไม่กินราเมงมา3 วันติดแล้ว พอหนูอยากกินแม่ก็หาหนูว่าราเมงมันไม่ดีต่อสุขภาพนี่คะงั้นหนูจะไปไหมล่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูตามไป เดี๋ยวหนูแม่ซื้อมาฝากหนูก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูไปเอง เดี๋ยวหนูเอารสอะไรบ้าง เอาราเมงเส้นหมี่ค่ะ ลูกคนนี้เนี่ยหาว่าจะกินราเมง ปกติฉันไม่ชอบมากิน3 วันติดแล้ว พอดีพ่อค้าเขาหล่อเนาะ ฉันก็ต้องไปแล้วสิ ข้างมินิมาร์ทด้วยแต่อยู่ไกลกว่านั้นคุณก็พูดเกินไปค่ะช่างนี่เหล่าแน่เลย สั่งเป็นต้มยำเอาธรรมดาธรรมดาค่ะ โอเคครับ เราต้องรู้ให้ได้ว่าทำไมแม่ถึงชอบกินราเมงแล้ว แม่ไม่กินราเมงมาตั้งหลายวัน3 วันติดแล้วนะ ร้านก็อยู่ เราต้องรู้ให้ได้ โอ๊ยมาถึงแล้ว เอ้าแม่สวัสดีค่ะ ไปแอบ มาทำไมล่ะลูก เปล่าค่ะมาเฉยๆแสดงว่าผู้ชายที่เนี่ยหล่อแน่เลยอะดูสิคุยกันกระหนุงกระหนิงเลยนะ แม่ อะไรเหรอจ๊ะลูกหนูขอมากินที่ร้านด้วยนะพอดีหนูอยากกินแล้วอ่ะ โอเคจ้ะลูกกินเลย หนูไม่มีเงินอ่ะแม่ เดี๋ยวแม่สั่งให้ก็ได้มาลูก เอาต้มยำ เอาธรรมดาค่ะโอเคนี่จะธรรมดา หรือว่าเราหล่อเหรอเนี่ยหล่อจริงด้วย เจ้าหมูนี่ เดี๋ยวฉันน่ะจะรอก่อน โอ้ยขอนั่งด้วยคนนะครับ ค่ะค่ะ อร่อยมากเลยค่ะปาลูกกลับบ้านได้แล้วโหยยังไม่อิ่มเลยอ่ะแม่ ไม่กลับบ้านไง โอ้ยก็ได้ค่ะแม่หนูยังกินไม่อิ่มเลย ผิดเงียบตา ไปเลย เดี๋ยวแม่พาไปขับรถเล่นสักสองสามรอบนะ แม่หนูกลัว แม่ชอบผู้ชายใช่ไหมในร้านนั้น โอ้ยมาหรือเปล่าล่ะ ลูกจะบ้าตาย แม่นั้นปวดหัวเหลือเกิน ลูกกับลูกว่าแต่แม่ชอบผู้ชาย แม่เพื่อนๆหนูอยู่ในเมืองนี้ ขอไปหาเพื่อนหน่อยได้ไหมเขาไปโรงเรียนกันหมดแล้วนะลูก ลูกอะเรียนพิเศษลูกก็เลยได้หยุด วัน อาทิตย์ก็ วันเสาร์ไปสอบวันอาทิตย์ก็ต้องถ่ายงานกับแม่อีก อ๋อแม่ อ๋อแม่ทำไมแม่คุยกับผู้ชายกระหนุ่งกระหนิ่งเลยอะ เปล่าไม่มีอะไรจริงๆ จริงเหรอหนูก็ตกใจหมดเลยอ่ะนึกว่าแม่เป็นแอบชอบเขา ไปเล่นได้แล้วไปเดี๋ยวแม่อ่ะ จะมานะ ไอ้ไม่รู้ทันได้ไงวะ ต้องให้มันไม่รู้ไม่ได้ แสดงว่ามันเป็นเรื่องจริงนะสิแม่ไม่พูดเสียงเข้มขนาด แม่พูดเสียง ดีกับเราขนาดนี้ พูดเสียงสูงขนาดนี้ก็ไม่ใช่อ่ะ ฮัลโหลพี่
ฮัลโหลพี่
โคตรตลกเลยอ่ะคลิปเนี้ย
พี่ชอบหนูหรือเปล่า
กดให้หน่อยละกัน
เออ
แล้วก็กดให้คนให้หมดเลยละกัน โห เรื่องนั้นนะดูสดจบก็สนุกสนุก อยากกินราเมง นี้ต้องหนีแม่ไปแล้วล่ะ หนีแม่ไปก็ไม่ได้อะดิ มา หรือว่าเราอยาก เล่นน้ำแอบแม่ดีกว่าแอบแม่เล่นน้ำอ่ะอยากกินราเมงก็ไม่ได้กิน อุ้ย อันนี้สระน้ำไปหายใจไม่ออก ตัวก็ยิ่งเตี้ยเตี้ยอยู่ ฉันขับจักรยาน เดินไป ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปกินกับแม่อีกละกัน ลูกไปกินข้าวเย็นกันเย้ไปกินข้าวเย็นกินอะไรดีคะแม่ ก็ไปกินราเมงไงลูก ราเมงอีกแล้วเหรอแม่ ก็ใช่ไง เห็นบอกว่าอยากกินต่อแม่ก็จะพาไป ก็ร้านเขาทำอร่อยนี่แม่ แต่พรุ่งนี้หนูขออยากกินสปาเกตตี้นะ ทำไมล่ะลูกโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ทำให้กิน แม่ใจดีจริงๆ จริงเหรอแม่แม่จะทำสปาเกตตี้ให้กินจริงเหรอจริงเหรอ ร้านอยู่ไหนเหรอแม่ข้างมินิมาร์ทไงลูกค่ะ แต่ ตรง แต่ ไกลกว่ามินิมาร์ทนิดนึงแล้วก็ตรงไปกว่ามินิมาร์ทแค่1 กิโล ถึงแล้วถึงแล้วลูกป่าเข้าร้าน เข้ามาเลยจะกินอะไรก็สั่งกินเลยสั่งกินได้เลย โอ้ยแม่เลือกกินเป็น หาเงินไม่พอหรอก ลดให้หมดได้ไหมล่ะจ๊ะ เหลือแค่100เองนะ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  กินไม่ได้นะคุณ กินไม่ได้หรออยากกินอ่ะ อร่อยนะแม่ แมนยู ล่ะ อร่อยแห้ง อีสานก็ไม่อีสาน สีเกตก็มาสีเกตเออ สีเกตโด สีเกตบอก อุ้ยข่อยกับสีเกตคือกัน กลับได้แล้วลูกอย่ามัวแต่กิน สีเกตก็มาสีเกตอย่าไปเสด็จสีเกตทุกวัน ไปเดี๋ยวแม่พาไปขี่รถเล่น แม่พูดอีสานอีกงั้นเหรอ แม่พูดจังหวัดที่แม่เกิดนะลูก โอเคครับ แม่ไปไหนหรือ แต่แม่พาขี่รถเล่นสักหนึ่งรอบ แม่หนูเบื่อกับการขี่รถเล่นแล้วนะ ก็เราคนสีเกรดซะนะลูก ไม่ใช่คน อะไร คนไทย ถึงแล้วจ้าข้าวเย็นกินกับอันนี้ ถึงก็ เกือบมืดแน่ แม่ไปก่อนนะจ๊ะลูก สแม่สีเกตก็มาสีเกตอย่าบอกพี่เลย จริงๆนะลูกรู้ได้ไงก็ไม่รู้นะเนี่ย สีเกตก็มาสีเกตเนาะ แม่คนสีเกตเหรอเนี่ยเพิ่งจะรู้ บ่ายโมงแล้วเนี่ย ไป มืดแล้วก็ต้องนอน วันต่อมา โอ๊ยเช้าแล้ว ต้องไป กินราเมงอีก ไปปลุกลูกก่อนดีกว่า โอ๊ย ได้ยินอะไรแบบแวบ แม่จ๋าลูกไปอาบน้ำก่อนนะได้เลยเดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำแล้ว นี่ไปกินข้าวข้างนอก แม่ไหนแม่บอกจะทำอันนั้นให้กินไง ทำอะไรเหรอลูก ก็แม่บอกว่า แม่จะทำสปาเกตตี้ให้กินไง อ๋อ อะไรแม่จะไม่เห็นจะได้เลย แม่ยังไม่ได้พูดเลยนะลูกลูกอย่าโกหกสิ แม่พูดแล้วแม่อย่าโกหกหนู แป๊บนึงเดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำก่อนนะลูก แต่งตัวเสร็จแล้ว แม่นี่มันจะเที่ยงแล้วเที่ยงอะไร ก็นี่มัน9:30เลยอะแม่ แม่อย่าโกหกอะ โกหกอะไรเนี่ย แม่ไม่เห็นจะจำได้เลยว่าวันนี้ แม่จะทำให้กิน แม่อย่าทำเป็นไม่จำไม่ได้นะ ก็มันจริงนี่ ฉันก็รู้หรอกนะแต่ฉันอะอยากกินเพราะพวกเขาหรอก แม่คิดอะไรนะ เปล่าหรอกลูก แต่ตอนนี้เราไปกันก่อนดีกว่า โอเคโอเคค่ะแม่ อยากไปก็อยากไปกิน แม่หนูไม่ได้กินมานานแล้ว ก็แม่หิว แม่ ชอบราเมงมาก แม่ไม่กินแค่3 วันเอง แม่ก็กินมา5 วันติดแล้วนะ แม่ก็ชวนแต่หนูกินเนี่ยหนูน่าจะเป็นราเมงอยู่แล้วเนี่ย โอ้ยลูกก็พูดเกินไป เอ๊ะร้านยังไม่เปิด ก็ใช่ไง ร้านยังไม่เปิด รอสิ ลูกจ๋า ค่ะแม่ นี่มันก็11 โมงแล้วนะร้านเขาน่าจะเปิดได้แล้ว ก็รอเขาเปิด10 โมงอ่ะหนูกำลังจะบอกแม่แม่ก็ไม่ฟัง เอาเหมือนเดิมจ้า อร่อยมาก ขายดีๆนะจ้า ปกติก็คนมาซื้อก็ขายดีมากเลยครับ อุ้ยปากหวานนะเนี่ย จบไปแล้วนะคะกับเรื่อง แม่ฉันไม่ชอบกินราเมงแต่มากินราเมงติดหลายวัน ก็จบลงไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอย่าลืมติดตามแล้ว ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับช่อง Lovely โอลีฟ ด้วยนะคะ ไป จบแล้วนะคะ